ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมมารีวิวอาหารสัตว์ของบริษัทป.เจริญพันธ์ครับ เป็นอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูปชนิดเม็ดครับ รหัส 903S ก็จะใช้สำหรับสุกรน้ำหนักตั้งแต่ 26-60 กิโลครับ ครับคุณภาพของอาหารสัตว์ทางเคมีครับ โปรตีนครับไม่น้อยกว่า 15% ครับกากไม่มากกว่า 7% ไขมันไม่น้อยกว่า 3% ความชื้นไม่มากกว่า 13% ครับ ส่วนวัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ ปลาป่นและเนื้อและกระดูกป่นกากถั่วเหลือง หรือถั่วเหลืองอบและกากถั่วลิสง หรือกลูเตนข้าวโพดข้าวโพดป่น หรือปลายข้าว หรือข้าวสาลีหรือแป้งสาลี น้ำสกัดน้ำมันกากน้ำตาลกระถินป่น ไขมันพืชน้ำมันปลาเปลือกหอยป่นไดแคลเซียมฟอสเฟต และแคลเซียมคาร์บอเนตแร่ธาตุเกลือ วิตามินกรดอะมิโนและสารถนอมคุณภาพอาหารสัตว์ครับ ครับคำเตือนห้ามนำไปใช้สำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้องครับ ก็เช่นพวกม้าวัวควายช้างพวกนี้ครับ วันนี้ที่ผมนำมารีวิวมีขนาด 30 กิโลครับ ก็นำไปใช้เลี้ยงไก่ตั้งแต่ 8 สัปดาห์ขึ้นไปได้ครับ วันนี้ที่ผมมารีวิวมีขนาด 30 กิโลครับ ขายอยู่ก็ราคา 590 บาทครับ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจกำลังมองหาก็ นำไปซื้อ ได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ใกล้บ้านได้ครับ ครับคลิปนี้ผมขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ